ว้าว หลังจากจิบกาแฟเสร็จแล้ว เราก็เข้าสู่โหมดอาหารเช้า
จิบหมูกระทะก่อน
จริงๆเขามีอาหารเช้าให้เฮาเด้รู้หลาพร้อม
อืม
แต่ว่าเราชอบอะไรที่มัน ยากลำบาก ก็จะมีหมูสามชั้นสไลด์สันข้อ แล้วก็มีพวกเห็ด มีวุ้นเส้น แล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะสองแบบ เราก็ได้หม้อหุงข้าวมาเพราะว่า มันบ่มีหม้ออย่างแล้ว โอ้ยเดือดแล้ว เดือดแล้ว
เดือดพล่าน
เดือดเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะ กินท่ามกลางธรรมชาติ
ไม่ใช่
บนเขา ต้นไม้ใบหญ้าเขียวๆ แล้วก็ใส่หมอกหนาๆ นะคะ
แล้วก็คนหล่อๆ
จ้ะ คนรอๆจ้ะ
ตะเกียบด้วย
ตะเกียบอยู่ข้างฉัน ไม่มีผักสีเขียวเลย เพราะว่าหาซื้อไม่ได้ในเวลาตีสาม
ตีสาม
พี่น้องหลายคนก็ว่าคือบ่ไปแมคโครคือบ่ไปนั่นนี่ หนูออกไปหาแนวกินตอนตีสามค่ะพี่น้อง
แมคโครอย่างแมคโครเปิดหกโมงเช้า
อืม ใส่เส้นลงไป โทษเอิ่นเขาเจ้าดู คือปลุกยากแท้ อืม
แต่สิมานอนนะโพด
<laughs> มานอนคักนอนแน่ เดี๋ยวรอเดือดก่อน พี่น้อง พอเดือดแล้วใส่หมูเลย ใส่หมูกันเลย
ใส่เลย
กินแบบ ต
อื้มเห็นไหมมันก็สุกอยู่นะเชื่อฉันไหม
มๆนี่แหละ มันก็สุกอยู่ แต่ว่า มันก็เป็นหม้อหุงข้าวเห็นไหม
อ้าวฉันทำบ่อยตอนฉันเรียนมหาลัย
<laughs> เลย เอาเดี๋ยว
ต้มผัดแกงทอดอยู่ในหม้อเดียวกัน
อยู่ในหม้อหุงข้าว ทั้งหุงข้าวอือหือ
อืม
ไปได้
อร่อย
จิ้มได้เลิศ
เอาเพิ่งกินวันแรก
<laughs>
อันนี้อร่อยอยู่
อ๋อเพิ่งจิ้มเดียว
อืม
ก็รสชาติบ่ต่างกันปานใดดอก
อืมฉันคง
นี่ ก็จะประมาณนี้แหละ ทุกคน แค่นี้ก็หิวใจแล้วนี่ อือหือ ลองชิมแรกดู แซ่บ กินอิ่มแล้วก็จะอาบน้ำ แล้วก็ จะไป เล่นน้ำ แช่อ่าง แล้วเขาก็สิออกจากที่พักเขาไม่ต้องออกเที่ยงเป๊ะก็ได้ดอก
อืมก่อนก่อนก็ได้
จากสิบเอ็ดโมงสิเขาไปหากินข้าวไปนั่งชิลคาเฟ่ไปถ่ายรูปไปหยังจั่งซี้ ก็ได้เนาะ มาทุกคน อร่อยมาก